7 ปีอาถรรพ์ไม่มีผล เต๋อบอกรักใหม่ ดาวิกาทุกวันหยอดคำหวานเขาคือหัวใจของผม วันที่ 5 ตุลาคม 2567 แฟนๆ ต่างก็รอลุ้นข่าวดีของคู่หวานเต๋อ ฉันทวิชช์ธนเสวีกับนางเอกซุปตาใหม่ดาวิกาโฮเน่ ที่นับวันยิ่งเห็นความคลั่งรักของทั้งคู่ ซึ่งเมื่อนักข่าวถามเต๋อฉันทวิชช์ว่าเจ้าตัวนั้นได้กลายเป็นติ๊กต็อกเกอร์เต็มตัวแล้ว เต๋อฉันทวิชช์ก็บอกว่าตนเองคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยเก่งแต่น้องใหม่เขาชอบคิดคอนเทนต์และสนุกที่จะมีเราอยู่ในนั้นถามว่าโดนบังคับไหมแรกๆเป็นการชี้ชวนให้เล่นมากกว่าหลังๆเราก็เริ่มอยากเล่นด้วยผมเคยปฏิเสธไปครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีมวลโดยรวมแปลกๆเหมือนจะเป็นการเต้นอะไรสักอย่างแล้วผมก็ไม่อยากเต้นก็บอกเขาว่าอันนี้ไม่เล่นนะแล้วมันก็มีมวลแปลกๆจริงๆก็จะนิ่งๆอึมครึมพอวันรุ่งขึ้นผมก็เล่นเลยคนเราต้อง balance คือมันก็มีความสุขแหละแต่มันไม่สุดและพอไปทำจริงก็สนุกนะ คอนเทนต์แต่ละอย่างที่เขาทำมันก็สนุกดีคือเวลาขัดน้องใหม่ก็เหมือนขัดหัวใจตัวเองด้วยมันเลยทำไม่ได้จริงๆคลั่งทั้งรักคลั่งทั้งเธอเลย คลั่งรักขนาดนี้แต่งเลยไหมก็สักพักรอไปก่อนถ้ามีเดี๋ยวบอกวันเกิดก็หวานนิดหน่อยครับจริงๆก็ไม่ได้ลงอวดหรอกครับเวลาอยู่กับเขาทุกวันนี้มีความสุขมากทุกวันก็จะมีทำนู่นทำนี่กันเวลามีกิจกรรมเวลาไปเที่ยวแล้วได้อยู่กับเขาเราก็สบายใจมีความสุขทุกครั้งเราก็จะรู้สึกดีที่มีเขาอยู่ด้วยคนก็จะบอกว่าอวดจริงๆไม่ได้อวดแต่มันคือความจริงเป็นความสุขจริงๆมันคือสุขีนิรันดร์ก็ตามที่น้องโพสต์ว่าผมคือลมหายใจของเขาเขาคือหัวใจของผม เขินไหมเวลาคนแซวก็นิดนึงแต่มันก็คือความจริงเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็แสดงความรักกันตลอดนะถ้าบอกรักก็บอกทุกวันอยู่แล้ว ก็พยายามจับมือพาไปนู่นไปนี่อะไรที่เขาชอบก็จะพยายามทำให้เขาแต่จริงๆมันก็มีช่วงปรับแรกๆเพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ก็มีความสุขดีนะเลขอาถรรพ์5 ปี 7 ปีเหรอไม่มีผลครับแต่เขาชอบกลัวเลข7ถามว่าสร้างความมั่นใจให้เขายังไงเหรอทุกๆวันมันก็คือการสร้างความมั่นใจนะคือทุกวันนี้โอกาสที่จะทะเลาะกันยังน้อยเลยครับมันไม่ค่อยมีเรื่องให้ทะเลาะกันแล้วเพราะเรารู้จักกันแทบจะ 100% แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าอะไรที่เขาไม่ชอบอะไรที่เราไม่ชอบต่างคนต่างรู้กันมันก็จะก้าวข้ามผ่านสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาได้เรียกว่าเสมือนเป็นคนคนเดียวกัน